สวัสดีค่ะ ทุกๆคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขาอยู่ Play Puzzle ค่ะเฮ้ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะวันนี้เนี่ยเขาก็จะมาสอนเพื่อนๆทำบัตรดินสอใช้เองเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบวาดรูปหรืออยากวาดรูปลงเว็บตูนหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะมาสอน
การทำบัตรใช้เองเนาะซึ่งบัตรดินสอเนี่ยลายเส้นมันก็จะสวยมากเลยเนาะถ้าบวกกับเพื่อนๆมี pen เมาส์ด้วยเนี่ยก็จะ work เข้าไปอีกเนาะแต่อันเนี้ยเขาก็ทำบัตรดินสอขึ้นมาเนาะแต่ว่าเขาว่าใช้เมาส์วาดนั่นเองเนาะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนการทำบัตรดินสอเนี่ยมันยากหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงกันเนาะก็รับชมกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆกดไปที่ตรงลองดูไปที่แท็บบาร์เนาะให้เพื่อนๆไปดูตรงที่นี่เลยตรง Pencil แล้วก็กด Add เนาะมันจะมีให้สร้างเองเมื่อเราสร้างเสร็จเปลี่ยนชื่อเสร็จก็ให้เราตั้งค่า brush size เนี่ยเป็น สองจุดสอง มี ไซส์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Density เนี่ยเป็น แปดสิบสาม เนาะแล้วก็ไอ้ตรงที่มันเลื่อนได้เนี่ยให้ตั้งค่า Simple เป็น Simple Circle แล้วก็อันที่สองที่ตั้งค่าเนี่ยให้ตั้งค่าเป็น น้อยวัน แล้วก็ Intent ห้าสิบห้า เนาะก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยเป็นไงทำง่ายมากเลยนะวิธีการทำบัตรดินสอของโปรแกรม Sai เนี่ยอันนี้จะเป็น test ของตัว Pencil ตัวเก่าเนาะตัวดินสอเก่าเป็นไงเส้นมันก็จะทึบๆเหมือนกันหมดเนาะแต่นี่นี่จะเป็นตัวเส้นใหม่นั่นเองเป็นไงเจ๋งไหมล่ะเพื่อนลองเอาไปใช้กันดูนะ
เด้มนี่อันนี้ก็จะเป็นผลงานของเขาเองเนาะซึ่งเขาก็ได้ดับงานโดยใช้ลายเส้นดินสอนั่นเองเนาะที่เขาเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นั่นเอง นี่เป็นไงทรงผมหน้าตาอันหล่อเหลานี่ก็จะมีประมาณนี้นะแต่ถ้าเพื่อนๆแบบมีเพนเมาส์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเส้นมันก็จะคมกว่านี้เนาะอันนี้เขาใช้แค่เมาส์
เมาส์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 
นั่นเองเนาะเมาส์ในการทำงานเมาส์ในการวาดนั่นเอง <laughs> ยังไงก็ถ้าใครชอบหรือว่าอยากนำไปใช้เนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้ได้นะเพราะว่ามันก็เหมาะกับงานแบบแนวแบบย้อนยุคแนวอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้ลายเส้นนี้กันดูนะยังไงก็เขาขอจบคลิปในการแนะนำวิธีการทำบัตรไว้เพียงเท่านี้แหละ
ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากช่วยอุดหนุนสติ๊กเกอร์ไลน์ของเขาแล้วก็เอ่อ
แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ช่วย ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์มาถามได้เนาะ ถ้าเขารู้เนี่ยเขาก็จะรีบตอบเลย แล้วก็ถ้าใครเป็นสายเล่นเกมก็ไปติดตาม ก็ลองไปติดตามคลิปที่เขาแบบเล่นเกมด้วยนะ ลองไปดูลองไปคอมเมนต์ดูเนาะ เผื่อมีเกมที่เพื่อนๆแบบชื่นชอบแล้วก็ ชอบเล่นเหมือนเขาก็ลองมาพูดกันได้เนาะ ยังไงก็เขาขอจบคลิปในการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ละจ้ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ